เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีกันนับอนันต์นะครับผมวันนี้พูดถึงเรื่อง Thailand Comic Con นะครับทำไมถึงพูดถึงเรื่องนี้ล่ะแน่นอนนะครับผมโชคดีนะฮะได้ AirDrop มานะครับผมเย่โยสุดยอด นะครับผมใน AirDrop TCC NFT Genesis นะครับ Collection 2022 นะครับผมซึ่งผมจะได้ในวันที่ 1 ตุลานะครับผมโยนเข้า AirDrop Wallet ของผมนะครับผมซึ่งแน่นอนสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมแล้วก็สนใจกิจกรรมนะครับผมสามารถเข้าไปร่วมสนุกได้ใน Thailand Comic Con นะครับผมซึ่งใน AirDrop ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ว่าเนี่ยจะมีสิทธิประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับ Exclusive Giveaway นะครับสิทธิพิเศษรับของที่ระลึกผลิตในงานนะครับผมสิทธิลุ้นของรางวัลพิเศษจำนวนจำกัดนะครับลุ้นเป็นผู้ชนะในกิจกรรม Lucky Draw นะครับผมรับของรางวัลเป็นสินค้า rare item ที่มีเพียงไม่กี่ชิ้นในโลกนะครับผม แล้วก็เข้างานฟรีทั้ง 3 วันนะพร้อม VIP Fast Lane นะครับผมทางเข้าพิเศษไม่ต้องต่อคิวนะครับผมส่วนลดจากร้านค้า partner นะครับผมสิทธิในการจองซื้อสินค้า Limited Edition ก่อนใครแล้วก็ลุ้นรับของรางวัลจากศิลปินไอดอลแบบใกล้ชิดนะครับผมรวมทั้งกิจกรรมนะพิเศษกับศิลปินไอดอลและแขกรับเชิญพิเศษจากเหล่าคอสเพลย์นะครับไทยและต่างประเทศนะครับผมได้ลองเล่นเกมจากค่ายดังอย่าง Capcom ก่อนใครนะครับผมลุ้นเป็น 6 ผู้โชคดีที่สามารถเข้างาน Festivals นะครับเลฟ Nice Party นะฟรีนะพื้นที่พิเศษแบบใกล้ชิดติดขอบเวทีนะครับผมและได้เป็นเจ้าของบัตร TCC NFT ดีไซน์สุดพิเศษไม่ซ้ำแบบใครนะผมลุ้นรับของรางวัลและกิจกรรมสุดพิเศษนะครับผมในงาน TCC 2023 นะครับผม ซึ่ง ตอนนี้เหมือนจะเปิดขายที่ไหนวะ <laughs> ประเด็นคือเขาไม่ได้เขียนว่าเขาเปิดขายที่ไหน <laughs> ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาเปิดขายที่ไหนนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมวันที่ 28-30 ตุลานะครับผมที่ Royal Paragon Hall นะครับผมสำหรับใครสนใจก็ไปดูกันได้ อันนี้ผมได้ AirDrop มา เอาจริงผมยังไม่รู้เลยว่าเขาขายที่ไหนเนี่ย <laughs> พูดจากใจนะครับผมไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวผมไปถามเขาก่อน มีเปิดขาย ไม่อันนี้ไม่รู้จริงนะครับยังไงก็ผมก็ได้ AirDrop มาแล้วนะครับยินดีกับผมด้วยนะทุกคน แล้วก็แน่นอนนะครับผมส่วนของกิจกรรมนะครับในส่วนของ Capcom นะครับผมเกมเมอร์นะครับ Street Fighter Fight Tournament นะครับผมนะก็มีการแข่งขันนะ35,000 บาทนะครับผมรางวัลชนะเลิศนะครับ20,000รองชนะเลิศ10,000นะครับผม รองชนะเลิศอันดับ2 5,000นะครับผมแน่นอนนะครับในวันนั้นผมจะไปนะครับผมในรอบการแข่งขัน Qualify นะครับผมรอบ Semi-Final แล้วก็รอบ Final นะครับผมถ้าผมชนะนะครับถ้าเมื่อ 10 ปีก่อนแข่งขันนะผมคิดว่าผมอยู่ในช่อง Final แน่นอนนะ คือเราก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะอวยตัวเองนะแต่คิดว่าฝีมือเราก็ระดับนั้นนะครับผมแต่ ผ่านมา 10 ปีแล้วนะครับผมก็อาจจะผ่านรอบ semi-final ไปได้นะครับผม สำหรับใครนะที่ไปแข่งกับผมนะครับก็อ่อนให้ผมหน่อย <laughs> เย่ ก็ไปแข่งขันกันได้นะครับผมกติกานะครับผมก็สามารถไปแข่งขันได้ใส่ชื่อนามสกุลของคุณลงไปนะครับผม วันเดือนปีเกิดใส่เข้าไปอีเมลนะครับผมหมายเลขโทรศัพท์นะครับผมใส่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ส่งไปนะครับผมก็ลองไปดูได้นะครับอย่าลืมนะครับจัดแข่งที่ Royal Paragon Hall นะครับสยามพารากอนนะครับผมก็ไปเจอกันในงานได้นะครับผมก็จะไปงานนะไปถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะครับผมมีความสุขในงานอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ